คนจนมีสิทธิ์อุ้ยโอ้โหด่านคนจนมีสิทธิ์ ปริญญาไม่ต้องมี ไม่จับตัว taste ดีเพราะว่าผมไม่ใช่คน taste ดี อ้าวสปิน มาแล้วครับ ไอ้คริสเดฟิลพับ นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยอย่าให้รู้นะใครอยู่แถวนี้ ถ้าผมเฝ้าแล้วผมจะโดนด่าปะเนี่ย เซต perk ผมคือแบบ ชิวๆเลย พี่กอบ taste ดี ขอเหตุผลหน่อยครับไม่ใช่พูดมามั่วๆไม่มีหลักการ ผมอาจจะยอมรับก็ได้นะ ว่าผมมันก็ taste ดีเหมือนกัน บอกเหตุผลมาหน่อยได้ไหม โอ้โหอันนี้มันจะดักรูดผมมาดิ โอเค มันอยากรูด อุ้ยไปไวจังอะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวโดดเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด อันนี้มันรู้จักคอมโบคอมจอย สไตล์มันได้เลยเนี่ยคนเนี้ย เรายังไม่เฝ้าคนแรก เราเฝ้าคนประมาณ คนนี้แหละคนนี้เลย ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งนะไม้หมดแมปนะ เฮ้ย เหมาหมด เหมาหมดไม่เผื่อใคร <laughs> อันนี้ลูกศิษย์ใครเนี่ย เรียบร้อยโดนผมแน่ อันนี้หมอไม้นะ ไอคิดเลสฟิล ไอคิดเลสฟิลโดนผม ไอคิดเลสฟิลโดน มันวิ่งช้าไงประเด็นน่ะ ผมจะเติมชาร์จ เสียงอะไร เฮ้ย กระโดดยั่วเหรอ มันจะเกินปุยมุย ไอแว่นมา เรียบร้อย ว้าวไม่ทันว่ะคอเด่นไปไวเกิน เรา perk เราคือแบบ late game อะ perk late game แต่ว่าไอคิดเลสฟิลจะตายแล้วดิทุกคน ไม่ work ว่ะ ถ้าคนตายก่อนอะเดี๋ยวจะไม่ได้สนุก โดดดิครับน้อง เอาละ ชาร์จหมด เกมหย่อยหรอ น่าจะประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย เนียนเกิน กลับไปที่เดิมแล้ว อย่าบอกนะว่าตรงนี้มี เฮ้ย โห หายหมดเลย เจอคนเดิมว่ะ ไม้หมดแล้วอะดีน้อง <laughs> จะโดดใช่ไหมล่ะ จะคอมโบคอมจอย คุณธนพลของคุณนนท์เอ้ย ไม่ใช่สมาชิกนะครับ เอาไปตรงกลางดีกว่า เสียงใหญ่ตัวนี้เหมือนหมูเลย เอ้า ก็ผู้พัฒนาเดดบายเขาไม่เคยดูเท็กซัสเชนซอไง ผู้พัฒนาเกมมาหย่อยเขา ไม่มีหรอกเสียงหมูอย่างเงี้ย อันนี้โล <laughs> เฮ้ย ผมมีล็อกประตูขั้น4แล้ว คนไปไหนกันหมดวะ โอ้โห หนังอร่อยสนุกไหมไม่เคยดูครับ โอ้โห ฝนตกหนักแน่ อุ้ยเสียว เฮ้ยมีคนวิ่งออกเหรอ โอ้เก้าอี้ เจอกันหน้าปากซอยแล้วกัน แล้วผมมาดักหน้าปากซอย เฮ้ยชาร์จหมด พอหมดเวลาสนุก ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยใช่ครับ ปั่นเครื่องนู้นหรอ ผมมีเดดล็อกกับ ดูเครื่องนี้ก่อนว่าปั่นได้เยอะเปล่า เอาตูดบังทางนี้ไว้ <laughs> ดึงเลยครับผมให้ดึงเลย กิน <laughs> เอาสิ หวานเจี๊ยบ ถ้าไม่ใช่ผมทำไม่ได้นะจริงๆ เย้ย เย้ย โอ้โหโมลีไม่ได้วะ